ทำไง
เดี๋ยวน่าจะไล่ไปเลย
วิทยาวรวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ทำการจุด จึงขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพ สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพและไกลวันสัพพะเกาะละเมาะฝั่งอลันลุกขลัดดามาบังเกิดเปิดด้วยโลกพระอรหัง ธัมมังจงมาบังเกิดเปิดด้วยโลกพระอรหัง พระเสาร์สเทวา พระราหูสเทวา พระเกศสเทวา เปิด อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตติกรรมนามัง พระวันตุโน อคัญเฉยยะ อคัญเฉยหิ การบัดนี้ข้าพระเจ้า โอมพรหมเทวะสวนการโร อยัมภทันตา โอ ที่เครื่องสักการะ เครื่องบวงสรวงหน้าพิธีการ ขอเรียนเชิญด้วยความ นะครับ ก็เป็นการน้อมรำลึกถวายแด่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้อัญเชิญมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยพระเทวานะครับ เมื่อสักครู่กระผมก็ได้อัญเชิญเทพ พุอิติปิโสภควา การบัดนี้ ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซ้าย อัญเชิญเสด็จพ่อพระนารายณ์